เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire วันนี้เขามีการอัปเดตเซตใหม่นะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดตัวใหม่มาดังนั้นผมก็จะมารีวิวในการที่ว่าจะรีวิวน้องๆดูเฮ้ยว่าเป็นยังไงบ้างนะผมและเราจะเสียกี่เพชรนะผมและของใหม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมทุกคนก็ที่ผมบอกเลยว่าเมื่อคืนผมอยู่พัทยาพอผมรู้ว่ามีของเข้าปุ๊บผมขับจากพัทยามาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพื่อมาถ่ายคลิปให้กับน้องๆได้ดูกันอ่าของใหม่ผมรีบดิ่งกลับมาเลยนะครับผมทุกคนนะไม่รู้แหละคือแบบของใหม่มาคนดูต้องได้ดูก่อนแค่นั้นแหละก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กดแชร์ผมก็พอขอบคุณครับโอเคผมนะมันก็คือนักวิทย์สุดซ่านั่นเองนะผมก็เป็นเซตใหม่ในระดับขั้นสีม่วงนะผมแบบมีขีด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 ด้วยนะผมและเขามีเอฟเฟกต์อยู่ที่หัวไหล่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับผมทุกคนเป็นคล้ายๆรูปวงรีแบบผสมกันสามรูปอะผมทุกคนมันก็ไม่ใช่ดาวมันมันเหมือนเป็นวงโคจรของดาวเออหลายๆอันนะครับผมแล้วก็มีท่าเต้นเปิดตัวใหม่นะครับผมนี่เลยฮะเห็นปะ นี่นี่โคตรเท่โคตรอลังการโคตรอันตราย เริ่มเพอเจออีกแล้วฮะ ก็เราต้องเลือกของที่ว่าเราไม่ต้องการก่อนนะครับผมทุกคนก็เอาเอาหน้าผมไม่ต้องการอาหารแล้วกันกับอันนี้แล้วกันสองอันนี้แล้วกันเปลี่ยนบ้างครับผมทุกคนนะอ่าแล้วก็เริ่มหมุนที่เก้าเพชรนะครับผมทุกคน สตาร์ทเลยขอแบบออกสองชิ้นเลยได้ไหม ไอ้นั่นไม่มันไม่หยุดหรอกผมบอกแล้วไม่หยุดหรอกต่อเลยครับ ปึ๊บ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 อืมยาวไปไม่ออกหรอกยังไงคนอย่างผมก็ออกตอนสุดท้ายแหละ อ่านเห็นไหมไปไกลไปไกลตลอด ผมว่านะผมคิดประมาณนะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรคิดว่าหมดประมาณนั้น น่ะไม่เคยลงหรอกของผมอ่ะออกสุดท้ายตลอด แน่ ได้เป็นสองอันสุดท้ายจริงๆแหละ นั่นไง ล็อกแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียก อือหือ ควรดีใจใช่ไหมเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยพี่ล่วง โอ้โห ครับขอบคุณครับอันสุดท้ายสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ ต้องดีใจอย่างมากเลยแหละครับขอบพระคุณนะครับอืมก็กิจกรรมนี้นะพี่ก้าหมดเพชรไปทั้งหมดผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพชรก็ตีว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพชรโดยประมาณนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนเข้ามาดูก่อนนะครับผมนี่เลยฟึบอ่าแล้วก็จะมีเซตใหม่นะครับผมที่ว่าเราได้มา ปึ๊บปั๊บเปิดเลยนะครับผมทุกคนนี่ป๊าด นี่หมดห้าชิ้นนะผมเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกแล้วก็ทรงผมนั่นเองครับ โอเคเรามาดูส่วนเสื้อมันผมเสื้อมันสามารถซ่อนเกาะได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าซ่อนกระเป๋าไม่ได้นะครับผมดังนั้นเราต้องหากระเป๋ามาใส่เอาเองนะครับผมทุกคนส่วนหัวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะผมซ่อนหมวกปกตินะครับผมไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มาในส่วนท่าทางนะครับผมทุกคนที่ว่าเราได้มาใหม่นะครับผมมันก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมนี่เลยนะผมพี่ก้ามีทั้งหมดเก้าท่าแล้วนะผมท่าเปิดตัวเนี่ยคุณดูไปกี่ท่ากันเลยนี่เป็นไงอารมณ์เหมือนแบบพวกเวทมนต์นะผมทุกคนเออ มาซะขนาดนั้นแล้วก็มันจะมีระเบิดที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมทุกคนนี่เลยนะผมได้กิจกรรมที่ว่าเราเล่นคิวหกคิวนะผมน้องๆลองเข้ามาดูกันนะครับผมนี่เป็นระเบิดรูปแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนก็แล้วแต่นะใครชอบไม่ชอบแต่ผมก็ของฟรีอะครับผมมันต้องมีอะเนาะผมทุกคนห้ามพลาดนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปดูในเกมมันเลยดีกว่านะครับผมอ่านี่เปิดตัวโชว์ก่อนเลยปื๊ดปื๊ดมาอย่างนี้นะนี่ นี่แล้วก็ลอยมาอย่างนี้เลยอันนี้คือท่าเปิดตัวจะมีแค่นี้เท่านั้นนะครับผมในเกมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมทุกคนเอาละครับวันนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วอ่ะนี่ชุดใหม่นะครับผมทุกคนเวลาไปก้าววิ่งเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเอฟเฟกต์นะเพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายนะผมคือหัวไหล่มันก้มลงไปเห็นไหมแต่เอฟเฟกต์มันขึ้นตลอดนะครับผมนี่นะ อ่าเอฟเฟกต์ขึ้นตลอดมันไม่ได้เยอะมากครับผมมีแค่นี้แหละครับผมตรงแขนอย่างเดียวครับนอกนั้นผมก็ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรนะไม่ว่าจะเป็นกระโดด วิ่งต่อเนื่องอะไรก็ไม่มีนะครับผมทุกคนโอเคเรากระโดดลงมาแล้วนะผมนี่เมื่ออยู่บน airboard นะครับผมก็ชุดอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรนะครับผมทุกคนนะจบเรื่องเอฟเฟกต์แล้วกันแล้วเรามาดูรีวิวในส่วนของระเบิดที่ผมบอกว่าเขาแจกฟรีนะครับเฮ้ยมันมีตัวจังงั้นกับเราไหวนนท์เอาต้นเกมหรือวะเกินปุยมุ้ยเสร็จผมมาบอกนะแล้วว่าเสร็จผม อ่าแล้วผมได้ปืนด้วยครับ อยู่บนบ้านนนท์ เขาได้ปืนพก อุ้ยไอ้เหี้ยมันมีปืนชาร์จนี่หว่า มีปืนชาร์จผมทุกคน ไม่ใช่ปืนพกไม่ใช่ปืนพก นนท์โถมได้ปะตัวเดียวนนท์ตัวเดียวบนบ้านเนี่ยมันมีปืนชาร์จนะมันโดดแล้วนนท์ น็อกเพื่อนอยู่ไหนวะ ลงสองตัวเพื่อนมันหายไปไหนอะเพื่อนหายเพื่อนก็หายว่ะผมทุกคน เฟี้ยวไงเฟี้ยวไม่ดูรุ่นไงพวกเองอะโธ่โอเคเราไปสนามยิงเป้าดีกว่าผมจะไปฟาร์มมันก่อนนะครับผมพี่ก้าจะไปหาระบงระเบิดมารีวงรีวิวด้วยนะครับผม ฟึบป่าเฮ้ยมีตัวอยู่กับน้องผม เอาอีกแล้วโอ้โห
พี่สองตัว
เห็นแล้วแล้วแล้ว น็อกหนึ่ง
ไปแล้วนะพี่
เอาดิ มาดิ มาดิน้องพี่มาดิน้องพี่ โอ้ยเกือบตายผมทุกคนครับโชคดีที่ผมมันคมเกินไงเอาอยู่ไง เออนนท์ช่วยหาระเบิดให้พี่หน่อยพี่จะรีวิวระเบิดให้คนดูเขาดูโอเคแต่ว่าตอนนี้เราหาระเบิดไม่เจอนะครับผมทุกคนผมก็จะรีวิวให้อยู่นะครับผมแต่ว่ารอแป๊บนึงนะครับผมทุกคนโอ้ยมันแหลกๆกระตุกกระตุกกระตุกจังวะผมเล่นเซิร์ฟไทยแล้วมันชอบแหลกอะคุณดูแต่เล่นเซิร์ฟนอกไม่แหลกนะผมก็งงเหมือนกันเพราะมันเกี่ยวกันปะเนี่ย เออ อันนี้คือเรื่องจริงนะตอนที่ผมไปเล่นแบบว่าเออไอดีสิงคโปร์ที่ผมซื้อมาเออลื่นปื๊ดเลยผมทุกคนแต่พอมาเติมเนี่ยมันรู้สึกกระตุกกระตุก
พี่มีมีตัวพี่
เฮ้ยตรงไหนวะน้อง
กำลังวิ่งไปสุสานพี่
วิ่งไปทางไหนวะ
สานสุสาน
โอเควิ่งไปสู่ศาลโอ้โหไกลเลยนะนนท์ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน อ่ะผมใส่คาตานะสีม่วงมาด้วยก็ดูเข้าชุดดีนะครับผมทุกคน แต่ระเบิดผมไม่เจอผมจะรีวิวให้ทุกคนดูสักหน่อยโอ้กล้าเซ็งเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าดีก่อนได้อู่เรือแล้วก็เดี๋ยวเราดีดออกไปได้เลยครับเพราะว่าพี่ว่าน่าจะมีของให้พี่รีวิวอยู่เอ้ยทุกคนผมเจอระเบิดแล้วครับอ่ะผมจะปาระเบิดทุกคนดูก่อนนะครับผมนี่ผมปาไปกลางลานเลย นั่นวิ่งไปแล้วกิ้งไปแล้วตุ้ม โอ้โหเป็นลูกบอลขึ้นมาครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็จะระเบิดออกมานะผมไม่ได้ขึ้นมาเต็มลูกนะอย่างที่น้องเห็นเมื่อกี้เลยนะครับผมทุกคน เอาละครับรอบนี้ผมจะเล่นสองปืนนะผมแล้วผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับผมก็เป็น วี เอส แล้วก็ฟาร์มัสนั่นเองนะครับผมเฮ้ยผมบอกเลยว่าตึงทั้งสองปืนน่ะ เจอปืนไหนก็คือแตกหมดอ่ะผมบอกเลยแค่นั้นแหละเจอได้ครับเจอได้ไม่ได้หวั่นใครอยู่แล้วครับ ไปน้องชายพี่เราดีดไปไล่ฆ่าคุณเลยดีกว่าพี่จะแอคสักหน่อยเฮ้ยอันนั้นมีคนมาอยู่ข้างชั้นลอยชั้นลอยระวังนะหนูรีบดีดมาเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วผมทุกคนนะเกือบแล้วเมื่อกี้ไม่งั้นได้บวกผมดูตรงอ่ะเฮ้ยไอ้ดอบจะลงไว้น้องเดี๋ยวพี่รอเก็บก่อนอาจจะเป็นของดี อาจจะเป็นของดีแต่อย่ากลิ้งไกลลูกพี่ขี้เกียจวิ่งลูกอย่าอย่าอย่ากลิ้งลูกอย่ากลิ้งพอแล้วพอแล้วพอหยุดหยุดหยุดเออ อุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อย่าหาจับเด้อ ผมเตือนเด้ออย่าหาจับเด้อคนดูใครจะจับก็จับแต่ผมยังไม่จับคนนึง อืมยังมีอีกลูกนึงมันคงไม่เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรอกรอบนี้ผมว่าน่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม บวก วี เอส บอกได้คำเดียวว่าก๊อตสุดๆเอ้ยข้างหลังมีคน มีคนเก็บไปแล้วนนท์ซื้อสองตัวนนท์มันจะเอาอะไรวะโชว์ให้มันรู้จักนี่เรามันเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนมันมุ่งมามันมุ่งมาน้องมันมุ่งมามันพุ่งมามันพุ่งมา พุ่งมาด้วยความเร็วแสงอ่าโดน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 เฮ้ยไอ้นนท์ ไอชิบหายมันเล่นคาไอ้นนท์น้องกูไว้น้องตายโอ้โหนี่ ผมขอขึ้นป้อมก่อนผมจะเซตตำแหน่งใหม่ก่อนครับเพราะว่ามันมันเยอะเหลือเกินครับผมทุกคนต้องพูดว่าคำว่ามันเยอะเหลือเกินครับโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โอ้ไม่ตายกระตุกกะเมื่อกี้โอ้ ไม่งั้นนะผมเลยมีลุ้นอ่ะขอเปลี่ยนวีเดสบ้างรอบนี้ผมแก้ตัวครับอ้าวมันโดนใครยิงก็ไม่รู้อ่ะ มีคนยิงมันตายอีกโอ้ เดี๋ยวด้านหลังมีคนขับรถอยู่ รถระเบิดระเบิดระเบิดต้องลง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  รถระเบิดเขาต้องลงฮะ น็อกไปหนึ่งครับ น็อกไปหนึ่งครับ เอาดีไอ้หนู เอาดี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  เอาดีจะมาเข้าวงมาชุบเพื่อนหรือเปล่า อุ้ยเอาแล้วมันกระตุกโอ้ย คนดูก็เห็นนะครับว่ามันกระตุกผมพูดจริงๆ ผมไม่ได้ตอแหล เอาดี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 ไอ้หนูสองตัวนี้เอาดีเดี๋ยวก็น็อกหรอกเดี๋ยวก็น็อกหรอกรู้จักวีเอสพิก้าเขาปะล่ะ เอาดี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 กระสุนก็มีน้อยนะเอาดี ยี่สิบกว่าวิผมต้องรีบขยับเข้าวงด้วยครับ เอาผมปิดปืน อุ้ยกระตุกกระตุกโอ้ไม่ไหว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 จะเคลียร์ เอาน็อกเอาน็อก โอ้โหดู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 กระตุก โอ้ โอ้แล้วมันมากระตุกจังหวะอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะผมเริ่มจะเซ็งไงนะ เออเอาเข้าไปเออเข้าไปนั่นแหละยิงเลยเพื่อนยิงมันยิงมันยิงมัน เอออ่ะอ่ะมึงกระตุกให้พออ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเอาเข้าไป อ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไปกระตุกให้พอ แม่งเอ้ยอุตส่าห์ขับจากพัทยามาเพื่อถ่ายกระตุกเนี่ยนะ อ่ะมันกระตุกให้พอเออจบ กระตุกอะไรขนาดนี้ถามจริงโอ้โห หัวร้อน อืม อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็จะไปสิงคโปร์ปึ๊บป้าปึ๊บป้าหกคิวสามพันกว่า damage หัวร้อนนิดนึงนะครับผมกับการกระตุกนะผมพูดเลยนะครับผมทุกคนโอเคนะก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวชุดใหม่ของเราผมแล้วก็ระเบิดนะครับผมซึ่งผมต้องขออภัยในความกระตุกด้วยพอดีผมเพิ่งรีบเปิดคอมมาแล้วก็แบบไม่ได้แบบเขาเรียกรีเกมอะไรเลยนะครับผมมันก็เลยมีการกระตุกปกติถ้าเกิดเราเปิดคอมมาปุ๊บแล้วก็เราต้องเข้าเกมแล้วก็แบบนิดนึงอ่ะให้ให้มันแบบดู smooth แล้วก็ออกเกมเข้ามาทีนึงมันจะหาย lag นะครับผมแต่เมื่อกี้รีบไปหน่อยนะครับผมทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพื่อนๆปกติก็ไม่ได้กระตุกขนาดนี้หรอกแต่เนี้ยกระตุกหัวร้อนเลยนะผมทุกคนน่าจะเห็นกันเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะผมใครสนใจก็สามารถเข้ามาสุ่มของกันได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ